ทุกคนรู้ไหมครับว่าในโหมดของ PVP เนี่ยเราสามารถเปิดกล่องได้เหมือนกันนะ ซึ่งในโหมดของ PVP เนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะพิเศษ เพราะว่าเราสามารถ boost โชคของกล่องเราได้ถึง 300%ครับ มันการันตีไอเทม Legendary 2 อย่างเลยนะ ซึ่งวิธีการ boost โชคในโหมดของ PVP เนี่ย เราต้องใช้เหรียญคาสิโนครับ โดย 1 เหรียญมันจะ boost โชคให้กับเรา 10%ถ้าเราอยาก boost 300%ครับ เราต้องใช้ทั้งหมด 30 เหรียญ ส่วนวิธีในการที่จะได้เหรียญคาสิโนเนี่ย ถ้าเราชนะแมตช์นะครับแบบเต็มแมตช์โดยที่ศัตรูไม่ออกนะ เราจะได้มาทั้งหมด 5 เหรียญครับ แต่ถ้าแพ้น่าจะได้ประมาณ 3 หรือว่า 4 เหรียญนี่แหละ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน อาจจะ 4 เหรียญนะ ถ้าเล่นแบบเต็มแมตช์เต็มแมตช์สิ แต่ถ้ามีคนออกศัตรูออกหรือว่าเราออกเนี่ย เราจะได้แค่ 1-2 เหรียญเท่านั้นนะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาแชร์เซตในการลง PVP ของผม ซึ่งมันไม่ใช่เซตที่ดีที่สุดครับ แต่ผมใช้เซตนี้ในการลง PVP มันก็ชนะบ้างนะ แต่ก็แพ้บ้าง เพราะว่า ping มันค่อนข้างที่จะเยอะนะ ส่วนเนื้อหาภายในคลิปครับ ผมจะตัดมาจาก live stream ของผมนะ ก่อนที่ไปดูคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วย แล้วไปดูเนื้อหาภายในคลิปกันดีกว่าครับ แล้วดูสายที่อัพ PP ตรง Technician อัพเป็น 1 ไม่ได้ใช้ Technician เลยเพราะว่าเน้นเตะต่อยแล้วก็เลือดนะครับ นี่อัพ Status Resistance กันพวกไฟไหม้หรือว่าสถานะ ใส่แค่นี้พอ ไอพลังชีวิตแล้วก็ เอ๊ะไอตัวนี้จริงๆไม่ต้องอัพก็ได้นะ เพราะว่าเราไม่ได้ฮิวเลยอะคือเราใช้ประกายทมิน เราไม่ต้องอัพ 2 อันนี้ก็ได้ เก็บแต้มไว้ แล้วก็มาอัพโฟกัสดีกว่า นี่โฟกัส โอ้ยโฟกัสไม่ได้อัพอันสุดท้าย แต้มไม่พอ นะ เนี่ยเอามาอัพโฟกัสก็ได้ หรือ เอามาอัพ focus token เนี่ย เอามาอัพเลือดต่อยฮิวเลือดอย่างเงี้ย น่าจะดีกว่าเนาะ แล้วก็อัพเป็นเจ้าตัวเนี้ย ลด cooldown skill 10%เพิ่ม damage 5%แล้วก็ในส่วนของ strength อัพถึงแค่นี้พอ เพราะว่าเรื่องท่าเราไม่เคยใช้ท่าอื่นเลยอะแล้วมันดูเปลือง มันตั้ง10 10 10 stat อะ10 คะแนนอะอัพถึงตรงนี้ก็พอ หรือจะอัพไอตัวนี้ก็ได้นะ เพราะว่ามันทำให้ศัตรูติด stun ด้วย แล้วก็ศัตรูติด หัวใจอะสถานะอ่อนแอ นี่ก็คือการอัพ stat แบบเบื้องต้นในการ PP โอเค โอเคบอกว่า100ต้นๆ ได้ ไม่แย่ ไม่แย่ เจอ ping 200นี่ไม่ต้องเล่น ขนาดลง raid ping 200ไม่ยังเล่นไม่ได้เลย โอ้ย อันนี้ไปก่อนแล้วกัน มับเขาให้เอ้ยไม่โดนโอ้โหปิงไอสัตว์ แหมพี่ก็ ถ้าพี่จะปิงขนาดนี้ ดูดิ <laughs> What <laughs> เอ้ยตลกว่ะ ไอ้นี่มันฮาดีเว้ย ไอ้ปิงนี่มันฮาดีว่ะ คือ ชื่อมันก็ต่างชาติ มันปิงอ่ะ ขออนุญาตประกายทมิน skill ไม่โดนเลย ลูกพี่ก็ปิงเกิน มับเข้าให้ ประกายทมิน โดดขึ้น ดึงไม่ติดด้วย หลบซีซาร์ซอกแซก โอเค กด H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  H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  เอ๊ะทำไมมัน H ติดวะแล้วกู H ไม่ติดเนี่ย <laughs> โบร มันกด H ติดแต่เรากด H ไม่ติดนะ กด B ไม่ติดด้วยขอบคุณมาก เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้กด F ออกแล้วนะมันปิงอ่ะ โอ้โหกด H กด H กด H <laughs> กูกดเหี้ยอะไรไม่ติดเลยสัตว์กด H กด H แล้ว H มันไม่ติด โอ้โห โอ้โหเกือบตายเพราะว่าปิง ขอบคุณมาก ถ้าพี่จะปิงขนาดนี้ คือมันกด H ติดตลอดเลยนะเดี๋ยวเรากด H แล้วไม่ติด มา เฮ้ยไม่โดน กด F ไม่ได้ด้วยดีที่มันไม่เข้า กด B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  มันดึงเราได้เดี๋ยวเรากด H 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 กด T กด T <laughs> ไอ้เหี้ยกดไม่ติดสักไอ้นี่ กดปุ่มไม่ติดสักอัน กด B กด B นี่ถ้าเป็นมันดึงเราได้เนี่ยขนาดเนี้ย B B ไม่โดน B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  โอ้โหทำไมมันเด้งออกได้วะ มับเข้าให้ เอ้า เลยซะงั้น ตาม ประกายทามิน กด B ไม่ติด กด B โดดโดดไม่ติด จะทุบลงพื้นซะหน่อย อ้าว ชนะ พี่จะทำคลิปบอกสายเวทแต่ละอันไหม คืออะไรอะทำคลิปบอกสายเวทแต่ละอัน skill อะนะ ยังไม่ได้โดเมนสักอันอะมันต้องปลดล็อกทุก skill อะถึงจะทำได้ คงเกมเปิดไปสักไอเนี่ย ไม่ก็หลังวันที่2อะได้เกมพาเติมกับร้าน ค่อยไปหา item ตูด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  แล้วก็อัพโชค ตอนนี้270แล้ว เดี๋ยวเรามาปลดล็อกไอ้นี่กัน ต้องเล่นอีกเกมนะ ถึงจะปลดล็อกเหรียญแล้วก็มาสุ่มได้ ขอให้ได้ของไอ้นี่ เอ้ยมันจะได้ domain shard กับ maximum score ไหม มันน่าจะมีโอกาสได้เหมือนกันนะ เพราะว่ามันคือการเปิดกล่องอะแล้วเราก็ boost โชคตรงนี้ตั้ง 300%เนี่ย ซึ่งมันยังไม่มีกระเป๋าเก็บของเก็บไซยาเว่อะไรเงี้ย ไม่มีเงินครับ การ์ดจอยังไม่ได้เปลี่ยนเลย ไม่งั้นมา stream ไอ้นี่กว่านี้แหละ เฮ้ย เล่นดี บ่นอะไรวะ ดูดิ มัน ping อ่ะ ไอ้นี่ ping อ่ะ มัน ping มาก กระโดด <laughs> กระโดดไม่ติด คือมันอ่อนให้เราหรือว่ามันขยับไม่ได้วะ มันน่าจะอ่อนให้เรานะ เฮ้ย มันขยับแล้ว โอเค มาโอเค ไม่โดน งั้นก็เซอร์ไพรส์เปิดมุกเกนโทษทีน้อง พี่มีมุกเกนนะ you do you know ประกายทามิน เอ้ย มันจ้าบสำนี้เลยวะเอาจริงๆ ถ้ามียูตะมัน combo ได้หล่อเท่ขนาดเนี้ย ยูตะพี่ว่ามันตัวจ้าบสำหรับ PVP เลยนะ เลส แต่อันเนี้ยมันไม่ค่อย combo อะไรได้เลย ไม่ได้อัพ skill สายหมัดมาด้วย ไม่ได้อัพโฟกัส อัพแค่เลือด เน้นเลือด ไอเด็กนี่มันไม่กด กันนะ ไอเด็กนี่มันไม่กดกันนะ มาอุ้ย กดมาไม่ได้ เนี่ย เมื่อกี้มันต่อ combo ไม่ได้ เพราะ skill มันหมดแล้ว แต่ถ้ามียูตะมันจะต่อได้ พี่รียูตะทิ้งไง เพื่อมาเอายูกิไว้ฟาร์ม ยูกินี่แม่งฟาร์มดีนะ damage แรง ดึงเลย โบ๊ะบะ อุ้ย กด H ไม่ติดอีกแล้ว ทำไมคนอื่นมันกด H ติดวะ แล้วกูกด H ไม่ติด <laughs> เนี่ย กด H กด H H กดค้างเหรอ กด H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  กดติดแล้ว กว่าจะกดติดเลือดหายไปครึ่งหลอด เฮ้ยเพื่อนขอ กดโจนุกได้วะ ขออนุญาตตื่นขึ้นได้ไหม I am ตื่นขึ้นน่ะ กด H กด H ทุบพื้น Family ตอนนี้เราเก็บไว้ เก็บ skill ไว้ อย่าบอกนะ ว่ามันไม่มีท่าม่วง เฮ้ย เชี่ยนี่ เดี๋ยวกูลองท่าอยู่ กด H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  โอเค อย่าดึง อย่าดึง อ้าว เอ้า มันไม่มีนูก โอ้โห อุตส่าห์จะเก็บไว้ใช้นูก ให้เวน ดึงเลย มับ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  มับ เอ้ยพี่มีท่าอื่นด้วยนะ แต่ ลืมว่ากดไง เพราะว่าอัพเดอะไอ้นั่นมาเต็มอะอัพของโฟกัสมาเต็ม ให้60อะ เออนี่เราเล่นกับมันไอ้นี่ไปนะ มับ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  เรียบร้อย ทำ damage ไป 18,000มีสายโทจิไหมครับ โทจิเหรอ โทจิมันเก่งอยู่นะ พี่แพ้โทจิไป2เกมมั้ง ตั้งแต่เจอเนี่ย เรียบร้อยได้มา5เหรียญ 300%แล้วเราก็ reroll ลุ้นอันแรก อุ๊ย อุ๊ย สีแดง สวยได้เป็น Demon Finger โอ้โห เกลือ โอ้โห เกลือ 300% นะ สวย ได้มาเป็นแมวเหี้ย อู้ คุ้มไหมไม่รู้ แต่เล่นไปนานอยู่เหมือนกัน <laughs> ได้มาบอล4